ดูนะ ข้อเหวี่ยงก็ไม่ได้คด แล้วมันปะทะกันได้ไง มันปะทะกันได้ไงข้อเหวี่ยงก็ไม่คด แถบแม่เหล็ก ที่ล้อแม่เหล็ก ถูกันกับ พันเชอร์นะ ทั้งที่ข้อเหวี่ยงก็ดี โอ้ยโชคดีถอดออก คิดว่าจะไม่ออกซะแล้ว น็อตเป็นสนิมนะครับ เงามาก สภาพครับสภาพ โอเค ก็ตัวเนี้ยพันเชอร์ของรถคันนี้มันไปสีกันกับล้อแม่เหล็กนะครับ สีที่ แถบแม่เหล็กนะครับ แถบแม่เหล็ก จนทำให้เห็นเนี่ย เห็นขดลวดด้านในเลยนะครับ เห็นขดลวดด้านใน พอเห็นขดลวดด้านในก็ มันทำให้ขดลวดเกิดการ ช็อตนะครับ เกิดการช็อต อาร์คติดกันทีนี้ พันเชอร์มันก็ไม่ทำงานครับเวลาที่เราสตาร์ทรถเนี่ยรถก็สตาร์ทไม่ติด ดูสภาพที่มันถูกันนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพันเชอร์ครับ แต่ผมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอแล้วว่ามัน ถูกันได้อย่างไรครับ เพราะว่า ผมเช็คแล้วข้อเหวี่ยงมันก็ไม่คดนะ ล้อแม่เหล็กมันก็หมุนดีอยู่ สังเกตไฟที่เขี้ยวหัวเทียนนะ ถ้าพันเชอร์ดีไฟก็ต้องมาแบบนี้ครับ โอเค จากการสตาร์ทนี่ก็ รู้สึกว่าไม่มีอะไรเสียดสีกันหรอก ต่อไปเดี๋ยวจะใส่หัวเทียนขึ้นแล้วสตาร์ทรถเลย มันมีเสียงเสียดสีด้านในครับพอสตาร์ทเครื่องยนต์ไปเดี๋ยวแกะดูก่อน น่าจะเป็นพวก เนี่ย ตะกั่วครับ สี ตะกั่ว สีกับตะกั่ว ไม่กับบริเวณนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ ใหม่ครับเอาใหม่ โอเค เงียบแล้ว น่าจะสีกับ สีกับตะกั่ว